สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอเลดี้ผีแดงกับช่วงเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันเหมือนเดิมนะคะดีลของราบิโอล่มแล้วนะ เมื่อวานนี้มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยกเลิกดีลของอาเดรียงราบิโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โดยระบุสาเหตุว่าเกิดจากทางคุณแม่ของราบิโอเนี่ยนะคะที่ทำหน้าที่เป็นเอเย่นต์ด้วยเนี่ยเรียกค่าเหนื่อยสูงเกินไปทำให้สโมสรเนี่ยถอนตัวออกจากการเจรจาเดวิดออนสตีนนะคะรายงานเพิ่มเติมว่าแมนยูเนี่ยได้ติดต่อไปยังคาเซมิโร่ของเรอัลมาดริดนะแล้วก็ไกเซโดของไบรตันด้วยเพื่อทดแทนดีลของราบิโอแล้ว สื่อที่มาดริดระบุนะคะว่าทุกคนที่เรอัลมาดริดเนี่ยมีราคา เพราะฉะนั้นราคาของคาเซมิโร่เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโร ถ้ามันซื้อยากซื้อเย็นก็ลองดันเด็กมาใช้ดูไหมไม่ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาแบบไหนเชื่อว่าแฟนบอลน่าจะรับได้แหละร็อบดอสันจาก อี เอส พี เอ็น นะคะบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังมองหาดีลสำหรับคาเซมิโร่และถึงแม้แหล่งข่าวใกล้ชิดของยูไนเต็ดจะยอมรับว่ายังอีกยาวไกลแต่พวกเขาก็ได้รับกำลังใจที่จะทำให้บรรลุข้อตกลงให้ได้แหล่งข่าวบอกกับ อี เอส พี เอ็น ว่าความชอบของคาเซมิโร่นั้นก็คือการอยู่ที่เบอร์นาบิวซึ่งเขามีสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบห้า แต่นักเตะชาวบราซิลรายนี้ก็ไม่ได้ปฏิเสธการย้ายมาที่โอลด์แทฟฟอร์ดโคเซ่เฟลิกซ์ ดีแอสสื่อจากมาดริดนะก็บอกว่าสำหรับคาร์โล อันเชลอตติเนี่ยคาเซมิโร่เป็นผู้เล่นที่ถาวรที่เรอัลมาดริดนะนอกเหนือจากการมีความสัมพันธ์พิเศษกับเขาแล้วเนี่ยแต่ไม่มีใครในมาดริดหนีความเคลื่อนไหวของการตลาดได้อย่างที่พวกเขาพูดเสมอที่มาดริดคุณต้องใส่ใจจนถึงวันสุดท้ายเสมอโคเซ่บอกว่าการปรากฏตัวของผู้บริหารแมนยูไนเต็ดในมาดริดแสดงให้เห็นว่ามีความพยายามมากขึ้นสำหรับทั้งคาเซมิโร่และจาวเฟลิกซ์จะเกิดอะไรขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าอีลอน มัสก์ค่ะ อยู่ๆก็โพสต์ทวิตนะบอกว่าผมกำลังซื้อแมนยูไนเต็ดด้วยความยินดี อะไรยังไงจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้นะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ แต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะปั่นกระแสมากกว่านะเอมี Instagram Facebook TikTok YouTube Twitter ภายใต้ชื่อ Lady ผีแดงยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ วางลิงก์ทุกช่องทางให้แล้วใน description จิ้มลิงก์กันได้เลยหรือใครอยากพูดคุยกับเอแบบส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้ที่ แอท เลดี้ เก้าเก้า คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ